ต่อไปมาดูข้อ 27 นะครับ กำหนดให้ A B และ C เป็นเซตจำกัดโดยที่จำนวนสมาชิกของ power set A มีค่าเท่ากับ log 4 ฐาน square root 2 สมาชิกของ power set B เท่ากับ root 5 ทั้งหมดยกกำลัง log 256 ฐาน 5 และสมาชิกของ power set ของ A union B เท่ากับ 3 ยกกำลัง 2 log 32 ฐาน 9 เมื่อ PS แทน power set ของ set S จงหาค่าของสมาชิกของในวงเล็บ power set ของ A union กับ power set ของ B สำหรับข้อนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นเรื่องเซต แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไป เราต้องดูว่าข้อนี้ใช้ความรู้เรื่องอะไรบ้าง อย่างแน่คือความรู้เรื่องเซต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นเรื่องของ power set อย่างที่สองเท่าที่เห็นก็จะเป็นเรื่องล็อก พี่ก็จะให้เผื่อน้องๆลืม อันนี้เคยพูดไปแล้วว่า log c กำลัง d ฐาน a กำลัง b มีค่าเท่ากับ d ส่วน b log c ฐาน a อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะใช้นะครับ อันแรกที่เกี่ยวกับ log อันที่สองคือ a ยกกำลัง log a b จะมีค่าเท่ากับ b log a ฐาน b log b ฐาน a นะครับ a ยกกำลัง log b ฐาน a มีค่าเท่ากับ b ส่วน power set จำนวนสมาชิกของ power set A ถ้าสมมติว่า A มีสมาชิกเท่ากับ m นะครับ power set A จะมีสมาชิกเท่ากับ2กำลัง m และ power set คืออะไร power set คือเซตที่รวม subset ทุกตัวของเซตนั้นๆ พี่จะยกตัวอย่างเช่น A คือเซตของ 1 2 power set ของ A จะต้องรวมทุกตัวที่เป็น subset ของ A ก็คือเซตของอะไรเป็น subset ของตัวนี้บ้าง แน่ๆที่คือเซตว่าง เพราะว่าเซตว่างเป็น subset ของทุกทุกเซต อันนี้จำไว้เลยนะครับ อันต่อไปคือ 1 เพราะว่าเซตของ 1 เป็น subset ของเซตของ 1 และ 2 ในทำนองเดียวกันก็มีไอ้นี่ และมีตัวมันเองทุกตัวเป็น subset ของตัวมันเอง แต่จะไม่เรียกว่า subset แท้ ถ้าอย่างนี้ ก็จะเห็นว่า NA เท่ากับ 2 n หรือสมาชิกของ PA ก็จะเท่ากับ2กำลัง2เท่ากับ4 1 2 3 4 นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ว่า พี่จะลองยกตัวอย่างอีกสักตัวอย่างหนึ่งก็คือ ให้ B เป็นเซตของเซตว่าง เซตของ1และเซตว่าง แล้วก็ลบ1จงหา power set ของ B ก็จะมีค่าเป็นอะไรบ้างครับ อย่าลืมครับเซตว่างเป็นสับเซตของทุกๆเซต1ต่อไปจับคู่ทีละ2สมาชิกตัวนี้ สมาชิกตัวนี้ ต่อไป สมาชิกตัวนี้ สมาชิกตัวนี้ ต่อไปสมาชิก2ตัวหลังสุด ต่อไปสมาชิกแต่ละตัวเลย และสุดท้าย ตัวมันเอง ลองนับดูครับว่ามีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8จะได้ว่า n b มีสมาชิกเท่ากับ3ตัวและ n ของ power set B มีค่าเท่ากับ2ยกกำลัง3เท่ากับ8ลองไปฝึกดูนะครับ ต่อไปมาเข้าเรื่องกันมาเข้าโจทย์ โจทย์กำหนดให้เราว่า สมาชิก ของ power set A มีค่าเท่ากับ log root 4ฐาน root 2อย่างที่พี่บอกทำให้เขียนให้มันง่ายขึ้น log 4เป็น2กำลัง2 root 2เป็น2กำลัง1ส่วน2เท่ากับ2ส่วน1ส่วน2 log 2ฐาน2ซึ่งมีค่าเท่ากับ1เพราะ2กำลัง1ได้2เพราะฉะนั้น สมาชิกของ power set จำนวนสมาชิกของ power set A มีค่าเท่ากับ2หาร1ส่วน2เท่ากับ4แต่4สามารถเขียนได้ในรูป2กำลัง2เพราะฉะนั้น A มีสมาชิก เท่ากับ2เพราะว่า power set เท่ากับ2กำลัง2เท่ากับ4เก็บไว้ก่อน ต่อไปมาดู B บ้าง B เท่ากับ รากที่2ของ5ยกกำลังล็อก256ฐาน5เราก็ทำแบบที่พี่บอกนะครับ ล็อก5 256 5ล็อก5 256ยกกำลัง1ส่วน2ก็จะได้ว่า5 a ยกกำลัง b ฐาน a จะได้เท่ากับ b เท่ากับ root 256เท่ากับ16แต่16เขียนได้คือ2กำลัง4ซึ่งสมาชิกของ PB ต้องเขียนได้ในรูป2กำลัง n เมื่อ n เป็นสมาชิกของ B เพราะฉะนั้น B มีสมาชิกเท่ากับ4ตัวครับผมต่อไปเรามาดูสมาชิกของ power set ของ P A union B กันบ้าง จากโจทย์กำหนดให้ว่า A union B power set มีสมาชิกเท่ากับ3ยกกำลัง2ล็อก32ฐาน9เขียนใหม่นะครับเป็น3ยกกำลังล็อก32กำลัง2 9คือ3กำลัง2อันนี้จะเท่ากับ3ยกกำลัง2ส่วน2ล็อก3 32ฐาน3อันนี้ตัดก็จะได้เป็นรูป a ยกกำลัง b ฐาน a มีค่าเท่ากับ32เพราะฉะนั้น32เขียนได้ในรูป2กำลัง5ซึ่ง power set ก็ต้องเขียนจำนวนสมาชิกของ power set ต้องเขียนได้ในรูป2กำลังอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นจะได้ว่าสมาชิกของ A union B มีทั้งหมด5ตัวจากข้อมูลทั้งหมดเราได้มา3อย่างแล้วนะครับน้องคือสมาชิกของ A มี2ตัวสมาชิกของ B มี4ตัวสมาชิกของ A union B มี5ตัวต่อไปเรามาลองวาดภาพแผนภาพเวนและออยเลอร์ A B เรารู้ A union B เรารู้ A เรารู้ B แต่เราไม่รู้ A intersect B เพราะฉะนั้นพี่จะลองให้ A intersect B เป็น x นะครับ แต่เราทราบแล้วว่าสมาชิกของ A คือ 2 เพราะฉะนั้นส่วนที่อยู่นอก A intersect B แต่ยังอยู่ใน A ต้องเป็น2ลบ x และส่วนที่อยู่นอก B ส่วนที่อยู่นอก A intersect B แต่ยังอยู่ใน B ต้องเป็น4ลบ x เพื่อที่สมาชิกของ B จะได้เป็น 4 และสมาชิกของ A จะได้เป็น 2 แต่เราทราบแล้วว่าสมาชิกของจำนวนสมาชิกของ A union B มีค่าเท่ากับ 5 เพราะฉะนั้น เราก็รวมมันให้หมดซะ ตรงนี้สีแดงๆต้องมีค่าเท่ากับ 5 คือ2ลบ x บวก x บวก4ลบ x เท่ากับ 5 จะได้ว่า6ลบ x มีค่าเท่ากับ 5 x เท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นจะได้ว่า A N A intersect B มีค่าเท่ากับ 1 ตอนนี้ก็จะได้มาทั้งหมด 4 ตัวแล้วนะครับ คือ n A เท่ากับ 2 n B เท่ากับ 4 n A union B เท่ากับ 5 และ n A intersect B เท่ากับ 1 แต่โจทย์ของเราถามหาสมาชิกของ power set ของ A union กับ power set ของ B เพราะฉะนั้น ถ้าเราดูจากเฉพาะ A B ก่อน เราจะวาดได้แบบนี้ใช่ไหมครับ A B อันนี้มี 1 อันนี้ต้องมี 3 เพราะ B จะเป็น 4 และ A ต้องมีอีก 1 แต่ power set จะต้องมีเท่าไหร่ครับ ต้องเริ่มเจาะทีละส่วนนะครับ power set ของส่วนตรงนี้มีเท่าไหร่ครับ ของส่วนตรงนี้มีเท่าไหร่ ถ้าดูจาก A intersect B นะครับ จะเป็น 1 เพราะฉะนั้น power set ของ A intersect B จะต้องเท่ากับ 2 กำลัง 1 มีค่าเท่ากับ 2 แต่พี่ถามหน่อย ในเมื่อตรงนี้มี 1 ตัวร่วมกัน power set ทำไมมี 2 มีอะไรอีกตัวครับ นอกจากตัวมันเอง อย่าลืมนะครับ เซตว่างเป็น subset ของทุกเซต เพราะฉะนั้นตรงนี้จะมี 2 ส่วน B มีเท่าไหร่ เราจะหาเป็น2กำลัง3และตรงนี้เป็น8เลยไม่ได้นะครับเพราะว่าสับเซตอาจจะรวม1ตรงนี้เข้ามาด้วยเราต้องหา B ทั้งหมด เพราะฉะนั้น B ทั้งหมด เป็นเท่าไหร่ครับ B ทั้งหมดเท่ากับ2กำลัง4เท่ากับ16ส่วน A ทั้งหมด คือ2ยกกำลัง2เท่ากับ4ใช่ไหมครับจำนวน แต่โจทย์ถามหา PA union PB ก็คือ ถ้า A union B มันจะต้องถ้าน้องจับ A บวก B ส่วนที่ทับกันจะมีส่วนตรงนี้เกินมาส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็เกิดจากการที่เอา PA คือ4บวก PB คือ16และลบ power set ส่วนที่ซ้ำออกในนี้ก็คือลบ2นะครับ คิดไปก็จะได้20ลบ2มีค่าเท่ากับ18ซึ่งก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ สังเกตว่าเราจะใช้2ยกกำลัง3และเป็น power set ของช่วงแดงๆตรงนี้เลยไม่ได้ เพราะว่า1ที่อยู่ใน A intersect B สามารถมาร่วมเป็น power set ในตัวพวกนี้ได้เพราะฉะนั้น power set ของ B ต้องคิดเป็น2กำลัง4ไม่ใช่2กำลัง3บวก2กำลัง1แต่ว่า power set ของไอ้ช่วงตรงนี้แดงๆเราสามารถหาได้จาก B ทั้งหมดลบช่วง intersect ออกก็คือ2กำลัง4ลบ2กำลัง1ซึ่งมีค่าเท่ากับ14และตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ2และตรงกลางก็จะมีค่าเท่ากับ2รวมกันอีกครั้ง ก็ยังคงมีค่าเท่ากับ18ซึ่งเป็นคำตอบของเรา ครับ สำหรับข้อนี้ก็ตอบคำตอบคือ18นะครับ ตอบ18พี่ก็อยากย้ำว่า บางทีเลขเขาก็จะเอาหลายๆเรื่องมาปนกันเช่นเรื่องล็อก เรื่องเซตเรื่อง power set เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความรู้หลายๆเรื่องและก็ต้องแม่นหลายๆเรื่อง ทำได้ยังไงก็ต้องฝึกการทำโจทย์บ่อยๆนะครับ ถึงจะชิน ครับสำหรับข้อนี้ ก็วาดแผนภาพเวนออยเลอร์ใช้ความรู้เรื่องล็อกมาประยุกต์สุดท้ายคำตอบของข้อนี้ก็คือ18นะครับ เดี๋ยวน้องลองไปทบทวนดูอีกครั้งว่าเข้าใจดีหรือเปล่า ครับ